สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการดีๆ มีสาระมีความรู้ พรุ่งนี้ใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเตรียมเฮ เพราะว่ารัฐจะมีการโอนเงินสดเข้าบัตรคนจน สามารถกดเงินสดออกมาใช้ได้ ซึ่งใครที่มีสิทธิ์ได้รับบ้าง ผมได้อธิบายรายละเอียดไว้อย่างชัดเจนในคลิปนี้แล้ว ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่ดีมีประโยชน์ มีสาระมีความรู้กันนะครับสำหรับใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนพรุ่งนี้ รัฐจะมีการโอนเงินสดเข้าให้ผ่านบัตรคนจน 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 คือฟังดีๆเลยนะครับผม กลุ่มที่ได้รับเงินซื้อสินค้า 200 กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่ได้รับเงินซื้อสินค้า 300 แต่ยังมีข้อกำหนด จะต้องเป็นกลุ่มที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ทั้ง 2 กลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสินค้า 200 หรือ 300 ซึ่งการโอนเงินนั้นจะโอนให้ ในวันที่ 15 กันยายน กลุ่มได้รับเงินซื้อสินค้า 200 จะได้รับเงินโอนเข้าบัตรคนจน 50 กลุ่มซื้อสินค้า 300 จะได้รับเงินโอนเข้าบัตรคนจน 100 กดออกมาเป็นเงินสดได้ หรือสามารถสมทบยอดไว้ใช้จ่ายในเดือนถัดไปก็ได้ หรือ จะนำเงินที่ได้มาไป รูดซื้อสินค้าก็ได้นะครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียด เงินเข้าบัตรคนจนพรุ่งนี้กดเงินสดได้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ